สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Khani มีเรื่องเล่านะคะ วันนี้ Khani พามาอยู่ที่นี่ค่ะ วัดจุฬาภรณ์ค่ะ นครนายกค่ะทุกคน วัดจุฬาภรณ์นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นยอดฮิตอีกที่หนึ่งของนครนายกนะคะ เพราะว่านี่จ้า มีซุ้มไม้ไผ่สีสวยทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปกับซุ้มไม้ไผ่ นี่ค่ะ ซุ้มไผ่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นทางยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ยังมี วัดนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ให้ไว้ไหว้พระกราบพระนะคะทำบุญกันได้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ นครนายกนะคะ แล้วก็ยังจะมีตลาดนะสำหรับสินค้า พื้นบ้านแล้วก็สินค้าที่เป็นสินค้า เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นอาหารป่านะคะ เป็นพวกของป่าของ นครนายกอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตลาดกันนะคะ วันนี้นะคะได้ทั้งไหว้พระได้ทั้งเที่ยวที่สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ทั้งของกินกลับบ้านไปด้วยนะคะ วัดจุฬาภรณ์นครนายกนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า นี่นะคะ จุดไหว้พระนะคะ อันนี้อุโมงค์นะคะ ซุ้มไม้ไผ่นะคะ แล้วเราจะไปไหว้พระกันจ้า ที่นี่นะคะก็จะมี ที่ให้ไหว้พระทำบุญด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นวัดนะคะ วัดจุฬาภรณ์นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นศาลาที่ไหว้พระทำบุญนะคะ ก็จะมีปิดทองลูกนิมิตนะคะ แล้วก็มีไหว้พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้ะ แล้วก็จะมาไหว้พระกันที่ศาลา ธรรมวราจารย์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนสำหรับบูชานะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสังฆทานนะคะถ้าใครอยากใครถวายสังฆทานนะคะ ได้ดอกไม้แล้วจ้าไปไหว้พระกันค่ะ ในด้านในนะคะ วันนี้นะคะไหว้พระทำบุญกันแล้วก็เที่ยวนครนายกกันจ้า นอกจากนี้ก็ยังมี ทำบุญใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดหน้าวัดจุฬาภรณ์นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตลาดนี้นะคะเป็นตลาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามีของขายที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เป็นของพวกผักผลไม้ที่เป็นของนครนายกเองแล้วก็ของฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างทุกคน นี่นะคะ มีทั้งของฝาก มีทั้งของป่านะคะ หน่อไม้ดูสิทุกคนหน่อใหญ่มาก นี่ค่ะมะกรูดก็มีจ้า กระเป๋าสวยๆกระเป๋าสานนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ น้อยหน่าน้อยหน่านะคะน้อยหน่าหนังลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยทุกคนนี่จ้ะ ของฝากของกินนะคะ แล้วก็ ผ้าพื้นบ้านนะคะ นี่ค่ะ มีของมากมายหลายอย่างนะคะ นอกจากอิ่มบุญอิ่มท้องแล้วนะคะ ก็ยังมีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ ทั้งของป่าทั้งของ ทั่วไปนะคะ ที่นี่นะคะ วัดจุฬาภรณ์นครนายกยังไงก็มาเที่ยวกันนะจ๊ะ